ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้มาดูเด็กน้อยออนพี่บ๊อบ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่บ๊อบใช่ไหมพี่บ๊อบ
ครับ
โอเค ช่วงนี้โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง การเรียนเป็นยังไงบ้าง
การเรียนตอนนี้ก็ได้
ได้ <laughs> น้องจูเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ซนหรือเปล่า น้องจูซนไหมพี่บ๊อบ น้องจูซนกับพี่บ๊อบหรือเปล่าเอ้ยนะคะ ตัวเล็กอยู่ วันนี้พี่บ๊อบมาเอเอนอนนะคะแม่ ให้พี่บ๊อบนั่งด้วยมา ให้พี่บ๊อบนั่ง พี่บ๊อบ
เอาขาให้ไปก่อน
พี่บ๊อบมาเอหนู ไม่รู้ มองตามพี่บ๊อบดูสิ พี่บ๊อบเอเอหนูหน่อย โอ้ยนุ่นให้พี่บ๊อบมาเอเอ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบเรากินด้วยกันได้ไหม พี่บ๊อบไม่ให้กินแล้ว พี่บ๊อบกล่อมจูหน่อย พี่บ๊อบไม่เคยกล่อมจูนานแล้วนะ โอ้ยให้พี่บ๊อบเอเอนะคะแม่แม่นุ่น ยังเป็นน้องสาวตัวเล็กของพี่บ๊อบอ่ะพี่บ๊อบนั่งเอเอหน่อยถ้างั้น เดี๋ยวพี่บ๊อบจะมานั่งเอเอนะคะ ไม่ได้สัมภาษณ์กันแล้ววันนี้ นี่ โอ้โห พี่บ๊อบ พี่บ๊อบเอเอจูอาเออะให้พี่บ๊อบเอเอนะคะแม่แม่โอ้ยโอ้ย
ดูสิครับ
น้องก็ตัวใหญ่ไปหน้า ส่วนพี่ก็ตัวเล็กกว่าเดิม ง่วงนอนค่ะแม่แม่นุ่น ง่วงนอนอ่ะพี่บ๊อบเอเออ่ะรูปน้องรูปน้อง น้องตัวใหญ่กว่าพี่บ๊อบหลายเท่าแล้วพี่บ๊อบตัวเท่าเดิมอยู่ เอเอซะลูกเอเออ่ะพี่บ๊อบมาใกล้ๆขยับใกล้ๆน้องน้องจะนอนละเออ อยากให้พี่บ๊อบกอดนะคะแม่ดู
ดูสิเอาแต่เนี่ยกินอีกละขนาดนอนก็ยังสิกินเลยนี่
ง่วงแล้วโยเยค่ะแม่แม่
นอนนอนนอน
ง่วงแล้วก็โยเยงอแง
บ่นอนแมวมาดิ
อ่ะแมวเอ้ย แมวเอ้ย
นอนนอนนอน
เอ๋ลูกเอ๋เร็วพี่บ๊อบจะเอ๋นอน โอ้ย แมวอย่ากัดหมูจูเด้ออ่ะรูปงวงให้น้องน้องอยากให้รูปงวงให้ นอน เอเอ พี่บ๊อบใจเอแล้วพี่บ๊อบใจเอ
นอนนอน นอนนอนนอน นอน
นอนเร็วพี่บ๊อบบอกว่านอน
นอนต่อ
นอนลูกนอน เอเอ ง่วงนอนแล้วไม่ยอมนอนนะคะแม่แม่
นี่
ไอเก็บก่อนไอเอนั่งลงก่อนนั่งลงเอเอ พี่บ๊อบมาบอกน้องเร็วมาทางนี้มา มานั่งลงเอเลยพี่บ๊อบมาทางนี้มา ไม่เอน้องไปเอลูก พี่บ๊อบ มาล้วงกระเป๋าแม่อีกละ หมูจูหมูจูอย่าดึงกระเป๋าแม่ลูก เอามาเอลูกมา
นะ
เอเอถืออันนั้นไปด้วย เอเรานั่งลงเร็วเอาบอกน้องนั่งลงก่อน พี่บ๊อบ พี่บ๊อบกล่อมจูนอนหน่อย
นั่งลงไป นั่งลงนั่งนั่ง
เดี๋ยวพี่บ๊อบจะพานอนนะคะแม่แม่
นั่งลง นั่งลงนั่งลงไปนั่งลง นั่งลงไป
พี่บ๊อบเอาอันนี้มาด้วยพี่บ๊อบ มาพี่บ๊อบใจเอแล้วมาเร็วมาเร็ว ง่วงนอนแล้วก็ไม่ยอมนอนสักทีนะคะแม่แม่ดู เดินวนไปวนมาให้พี่บ๊อบเอก็ไม่ยอมเอ ง่วงแล้วแต่ว่าไม่ยอมนอน เอาไปนั่งลงก่อนพี่บ๊อบจะกล่อมไป
นั่งลงไป
พี่บ๊อบมาแล้ว
นอนนอน
อ่ะ
นอน
เอ พี่บ๊อบ อ่ะขยับมาพี่บ๊อบกล่อมหนูหน่อย
นอน นอนลง
อ่ะตึงๆแล้วตึงๆ
นอนลงไป นอนลงแล้ว
พี่บ๊อบดูละนอนก็ไม่ยอมนอนนี่
กินยังหลายไขมันเกิน พอเลย
โอ้ยอ่ะพี่บ๊อบนั่งตรงนี้ก็ได้อ่ะนั่งเอเออ่ะป้อนน้องด้วย
นอน นอนนอนนอนเร็ว นอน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 
ดู
แมวมันกัด
เอลูก
นอนไว้
แมวจะกัดเห็นไหมพี่บ๊อบบอกว่าแมวจะกัดอ่ะให้น้องอ้ำด้วยให้น้องอ้ำด้วยลูก
นอนเลย
พี่บ๊อบ
สองชิ้นเนี่ย
พี่บ๊อบกินเสร็จแล้วพี่บ๊อบกล่อมจูหน่อยนะ
นอนกิน พอกินไร
อ่ะรวบงวงให้น้องหน่อยน้องง่วงนอน อ่ะขยับใกล้ๆ
พ่อก่อน ดูกินไรมัน
จูกินเยอะแล้วพี่บ๊อบ ไม่เหลือให้พี่บ๊อบบ้างเลย
นอนนอน
อาหารหน้าให้น้องอ่ะป้อนน้องด้วยลูก พี่บ๊อบป้อนน้องหน่อย น้องคิดถึงพี่บ๊อบเนี่ย
มาเบิดก็คือเบิดเลยได้ต้องนอน คือบนเรือไปให้นอน
พี่บ๊อบขยับมาอีกเลยขยับมาใกล้ๆน้องหน่อยน้องไม่ถึง เก่งมาก
นะ
น้องก็ออเซาะเหลือเกินนะคะแม่แม่
นั่นนี้
พี่บ๊อบ
เนี่ย บ้านนอนอีกแล้วจูนอนเลย
หลอกกินของพี่บ๊อบแล้วก็ไม่ยอมนอนพี่บ๊อบไม่ให้กินแล้ว ถ้าไม่นั่งลงเรียบร้อยพี่บ๊อบไม่ให้กินอ่ะพี่บ๊อบนั่งอยู่นั่นบอกน้องนั่งลง
เห็นไหม
อ่ะบอกน้องนั่งลงให้เรียบร้อยก่อน นั่งลงก่อน
จูต้องเชื่อฟังเด็ก
พี่บ๊อบบอกว่าต้องเชื่อฟังพี่บ๊อบนะ พี่บ๊อบเป็นควานน้องจู
นอนนอนนอน
อ่ะนั่งลงลูก มาดูนะคะแม่
นอนเลยนอนเลย
เดี๋ยวเร็วพี่บ๊อบใจเอหน
นอนลงู
เฮ้ย
อ่ะเต้นอ่ะ
ดึดดืดดึดดึดดืดดึดดืดดืดดืดดึดดืด ท่าอะไรกันอ่ะเฮ้ยดึดดืดดึดดืดดืดดืดดึดดืดดึดดืดจูเอวหวาน อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง อ่ะพี่บ๊อบใจเอพี่บ๊อบเอเอหนูหน่อย
นอนอีกนอนอีก
ง่วงก็ง่วง อยากกินก็อยากกินนะคะแม่แม่ โอ้ยดูท่ายืน บอกน้องนอนว่ะน้องง่วงแล้วนั่น บอกน้องตึงๆเร็ว พี่บ๊อบบอกน้องตึงๆเร็ว พี่บ๊อบ บอกน้องเอเอเร็วลูก นั่งลงว่าอย่างนี้อ่ะนั่งลง อ่ะมาชิ้นหนึ่งแล้วก็เอเอ อ่ะนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงก่อน
นอนลง อยากกินดอกจังไหน
พี่บ๊อบ พี่ก็จะเล่นน้องก็จะเล่นนะ จะนอนไหมนี่